สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาสอนวิธีการทำตารางและแผนภูมิในโปรแกรม PowerPoint 2010 นะคะ อันดับแรกนะคะให้ไปคลิกที่ปุ่ม Start ค่ะ Microsoft PowerPoint 2010 เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างตารางและแผนภูมินะคะ อันดับแรกเราจะสร้างตารางก่อน ให้ไปคลิกที่ปุ่มแทรกค่ะ ตาราง เราสามารถเลื่อนเมาส์ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าจะเอากี่แถวกี่คอลัมน์ และดิฉันก็จะทำตามตัวอย่างก็คือ 3 คอลัมน์ 4 แถวค่ะ เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายตำแหน่งของตารางแล้วก็สามารถที่จะย่อขยายขนาดของตารางได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะตกแต่งตารางให้ไปคลิกที่ปุ่ม More นี่นะคะก็จะเป็นรูปแบบต่างๆของตารางนะคะ มีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือก และดิฉันก็จะทำตามตัวอย่างก็คือแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความเข้าไปในตารางได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการ และก็สามารถเปลี่ยนสีของข้อความได้โดยการครอบตัวหนังสือ เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นวิธีการสร้างตารางนะคะ ต่อไปนะคะ การทำแผนภูมิค่ะ ให้เราไปคลิกที่ปุ่มแทรกเช่นกันค่ะ แผนภูมิ และนี่นะคะก็จะเป็นรูปแบบต่างๆของแผนภูมินะคะ มีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือก และดิฉันก็จะทำตามตัวอย่างก็คือแบบวงกลมค่ะ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะคะ เพื่อที่จะให้เราแก้ไขข้อมูลในแผนภูมินะคะ เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ดิฉันจะเปลี่ยนจากไตรมาสเป็นยอดขายค่ะพอเราแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปคลิกที่ปุ่มกากบาทออกได้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นแผนภูมิที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะคะ เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายตำแหน่งหรือ ย่อขยายขนาดของแผนภูมิได้ตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปนะคะ การตกแต่งแผนภูมินะคะ ให้เราไปคลิกที่ออกแบบ ปุ่มม เพื่อแสดงรูปแบบสีทั้งหมดของแผนภูมินะคะ มีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกได้ตามต้องการ และดิฉันก็จะทำตามตัวอย่างก็คือแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวหนังสือได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายแผนภูมิหรือย่อขยายขนาดได้ตามที่เราต้องการค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ